อดีตที่เคยพลาดพลั้ง ถ้ายังลืมไม่ได้ก็จำไว้เป็นบทเรียน คำนี้ก็ดีนะโยม ลองพิจารณาเถอะว่ามันจะมีอะไรบ้างละโยม ความพลาดพลั้งที่มันเจ็บปวดแล้วเราจะลืมได้ง่ายๆ มันคงไม่ลืมกันได้ง่ายๆ เพียงแต่ว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรจากความจำ จำไว้เป็นบทเรียนก็ดี การที่เคยพลาดพลั้งด้วยเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันพัง มันล้ม มันระเนระนาดไปหมด มันย่อยยับไปหมด ก็จำไว้เป็นบทเรียน ถ้าหากว่าลืมไม่ได้จริงๆ สิ่งใดที่เคยเกิดขึ้นแล้ว โอกาสที่จะลืมได้ ยากนะ แต่เราจำไว้ จำไว้เป็นบทเรียนว่าครั้งต่อไปจะไม่ล้มซ้ำแบบนี้อีก และจะไม่ไปซ้ำใครแบบนี้อีก จะไม่ไปทำให้ใครต้องเดือดร้อนแบบนี้อีก จะไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บปวดและเดือดร้อนแบบนี้อีก ลืมไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องลืม จำไว้ จำไว้เป็นบทเรียน จะได้ไม่ล้มซ้ำ จะได้ไม่เจ็บซ้ำ จะได้ไม่ย่อยยับซ้ำ ชีวิตจะได้ไม่ต้องย่ำอยู่กับที่ ชีวิตนับจากนี้จะได้ดีสักที เอาเรื่องที่มันเคยไม่ดีไม่ดีเคยผิดพลาด เอามาเพื่อตอกย้ำว่าครั้งหนึ่งเคยพลาดและครั้งต่อไป จะพลาดยากกว่าเดิม จำพยายามที่จะไม่พลาดอีกต่อไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับสิ่งที่เคยพลาดไป ถ้าลืมไม่ได้ก็จำไว้เป็นบทเรียน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ